สวัสดีค่ะอาติ่ง
ดีครับ
อาติ่งสุภาพนะคะ วันนี้นะคะ มาเจอกับอาติ่งคือมีแฟนๆเรียกร้องมากว่าอยากสัมภาษณ์อาติ่งให้ยุ่งสัมภาษณ์อาติ่ง นะคะ นักพากย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง อาติ่งจะแบบว่าถอดหน้ากากเพื่อเห็นความหล่อก็ได้นะยุ่งใส่หน้ากากไว้
อืม ถอด
<laughs> อาติ่ง
อ่า
อาติ่งไม่ต้องกวนด้วย
ว่าไงครับ
<laughs> สมก็เป็นอาติ่ง
อ่า
อ๋อนี่คือตัวแบบคือตัวจริงของอาติ่งใช่ไหมคะ เหมือนในตัวละครที่อาติ่งพากย์เลยใช่ไหมคะ
คืออะไรครับตัวละครอะไรครับ
กวนหนูอ่ะ <laughs> อาติ่งนี่เป็นอาจารย์ของยุ่งเลยนะ
อืม
ยุ่งจำได้เลยว่าแบบว่าอาติ่งแบบตอนยุ่งเข้ามาใหม่ๆอ่ะแล้วยุ่งพากย์ไม่ได้อาติ่งก็บอกคอยเชียร์อยู่อ่ะหนูจำได้ตอนนั้นหนูพากย์ปิดปี้ปิดไม่รู้อาติ่งจำได้ไหมอ่ะ
อืม ปิดปีปิด
ที่มันเป็นหนังเกาหลีที่มันทะลึ่งทะลึ่งอ่ะ
อ๋ออืมจ้ะ
เออแล้วหนูก็นั่งแล้วหนูก็พากย์ไม่ได้คือหนูแบบ
อืม
อะไรนะครั้งแรกที่ยุ่งต้องไปเจอบทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็แบบเหวอไปเลยแล้วอาติ่งก็แบบเชียร์บอกว่าเอ้ยทำได้ดิวะทำได้ดิวะอะไรอยู่งั้นอ่ะ
อืม อืม
นั่นแหละก็คือเป็นอาจารย์ของยุ่งมานะคะจนยุ่งมาพากย์อาติ่งที่ทีมหรรษา
อืม
ก็สอนยุ่งต่างๆนานานี่คือแบบ
สอนไปในทางที่เลว
<laughs> แม่ทางที่ดีดิ
อ๋อทางที่เลว
ก็จนมาถึงทุกวันนี้นี่ที่ยุ่งมีทุกวันนี้ได้นี่คือ อาติ่งเป็นส่วนหนึ่ง้
โอ
เลยจริงๆเนี่ยนะอ่ะนี่กำลังคุกเข่า
ย ไม่หรอกมันอยู่ที่ความสามารถ มันอยู่ที่ความสามารถมันอยู่ที่ความสามารถของยุ่งด้วย
<laughs> ถ่ายวิดีโอ โอ้ย
เอออาก็ได้แค่ชี้แนะเล็กๆน้อยๆ
โอ้ยขอบคุณค่ะถ้าไม่ได้ครูดีเราก็มาไม่ถูกทางเหมือนกันนะคะ
อืมจ้ะ อืม
อ่ะวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงรู้ประวัติอาติ่งมาเยอะแยะแล้วแหละยุ่งอยากถามอาติ่งถึงเรื่องนี้ดีกว่าว่าตั้งแต่พากย์มากี่ปีนะคะอาติ่งคะ
ภาคแต่ปี22อ่ะ
โอ้โหหนูเกิดแล้วล่ะเกิดมา3 ปี
อืม อืม
จนถึงตอนนี้อย่านับอายุเลยเดี๋ยวรู้อายุเรา
อืมอย่านับเลย โดยเฉพาะคนนี้อย่าไปนับเขา
อ๋ออุ๊ยเฮ้ยทำไมเราเจอแต่ซุปตาสวัสดีค่ะ
ประเดี๋ยว
อปิยะสวัสดีค่ะโอ้ตายแล้ววันนี้เจอแต่ซุปตา
แหมมันพูดเหมือนไม่ใช่คนบ้านเดียวกันเลย
daddy ห้อง2นะคะ daddy ห้อง2
คนละบ้าน
อันนี้คือ big daddy อันนี้เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ daddy ต่างหากนะคะตอนนี้เราให้
อืม
ปึ้งอันนี้คือซุปตาผ่านมานะคะเราขอ มาทางนี้ก่อนนะคะ อาติ่งคะอาติ่งมันตั้งแต่พากย์มามีบทไหนที่อาติ่งรู้สึกแบบ
ครับ
จำแล้วรู้สึกว่าไม่น่าเลยไอ้บทนั้นทำไมเราทำไม่ได้ทำไมมันยากคืออยากรู้ว่านักพากย์ประสบการณ์ขนาดนี้มีอะไรที่รู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ยเป็นบทที่มันแบบ ทำไม่ได้อะแล้วแบบจำมาถึงทุกวันนี้มีไหมคะ
คือ ไอ้ยากมันก็ยากอยู่ในงาน ประทับใจก็ประทับใจอยู่ในงาน พอออกจากห้องพากย์ก็ลืมหมดแล้ว
อ้าว
ไม่ได้สนใจเลยเพราะอยู่ในห้องพากย์เนี่ย ตั้งใจทำงานอย่างเดียว ทำให้มันดีที่สุดพอออกมาก็ลืมทิ้งทุกอย่างไว้ในห้องพากย์ไม่ได้จดจำเลย
อ๋อตอนนี้คือว่าเราก็จำไม่ได้ละ
จำไม่ได้
ว่าบทไหน
จำไม่ได้เลย
งั้นยุ่งขอถามนิดนึงว่ามันมีตัวที่อาติ่งเนี่ย ชอบมากๆบุคลิกแบบไหนที่ชอบมาก
บุคลิกแบบไหนที่ชอบมาก
ๆคนต้องคิดว่าเป็นตัวเล่นที่เป็นแบบตลกตลก
ๆอืมจริงๆแล้วตัวเล่นมันพากย์ยากมันเหนื่อย
ไอ้ดำไอ้ดำ
มันเหนื่อยมันต้องคิดคำว่าพูดออกไปแล้วคำเนี้ยคนดูจะขำไหม
อ่ะฮะ
อันนั้นน่ะยากไม่ได้ชอบ ไม่ชอบเลย
อ๋อไม่ได้ชอบเหรอ
ตัวละครที่ชอบมากคือตัวนิ่งๆเศร้าๆเออแบบนั้นน่ะ
จริงเหรอ
จะชอบมากกว่ามันพากย์ง่าย มันไม่ยากไม่ลำบาก
อ๋อ อ๋อ
หนังที่พากย์ลำบากคือหนังตลก
อื
ต้องลงให้มันตรงจังหวะเขา
ม
ในขณะที่
อ๋อ
จังหวะได้ เสียงก็ต้องได้ feeling ก็ต้องได้คำพูดมันก็ต้องทันสมัยให้เข้ากับตัวละครด้วย นั่นยาก
อย่าง เราต้องทำกันบ้านไหมคะเวลาที่แบบต้องคิดคำที่มันทันสมัย
อื มคิดคำไหม ก็เคยคิดนะเคยคิดแต่พอมาถึงห้องพากย์ก็ลืม ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในงานน่ะในเวลางานหมดก็จะไปนั่งนึกนั่งอะไรตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
อืม
ก็เลยเป็นแบบนั้นแต่ส่วนมากอย่างสมมุติcharacter
จ้ะ
อย่างเจมส์บอนด์อย่างเงี้ย
อืม
อาติ่งชอบไหมเพราะว่ามันนิ่ง
อ่า อ่าเจมส์บอนด์เนี่ยก็โอเคอะ ก็พูดธรรมดาไม่แหกปากเขามีมากเขาก็จะพูดสบายๆของเขาอะอ่าอันนั้นน่ะ
ถือว่าชอบมากกว่าเพราะว่าเราไม่เหนื่อย
ชอบเจมส์บอนด์ อ่าถือว่าชอบพากย์ง่ายไม่เหนื่อย
อ๋อ
แต่ถ้าเหนื่อยก็ไอ้ตีไข่อะตีไข่อะเหนื่อย
ตีไข่
อืมฉากตีไข่อะ
อะยุ่งไม่ได้ดู
เออก็โอ้โหล้าสมัยมาก
<laughs> คือหนูก็ภาคของหนูไงหนูก็ไม่ได้ไปดู
สุดยอดของเจมส์บอนด์คือฉากตีไข่
อ๋อเหรอคะ
มันโดนตีไข่แล้วมันก็ร้องอากอากอากกันนะอันนั้นน่ะพากยาก
อ๋อ โอเค
ต้องร้องให้ตรงเขา
อ๋อต้องรอให้ตรงจังหวะเขา
อืมครับ
เดี๋ยวซุปตาเราไปนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนต่อไป
อ่า
โอเคห้องสองนะคะซุปตา
โอ้ ใครมาที่นี่เป็นเหยื่อยุ่งหมด เออ
<laughs> ไม่ก็มีคนเขาถามมาไงบอกว่าเขา
อืม
คือยุ่งอ่ะเป็นคนที่เจอคนเยอะ แล้วไม่มีแบบแฟนคลับนักพากย์อ่ะที่เขาชอบอ่ะ
อืม
มีเยอะอยู่อย่างยุ่งอ่ะพากย์อาติ่งเนี่ยพากย์เป็นเมียเดดพูลนะจ๊ะ
จ้ะ อืมจ้ะ
หนูว่าเป็นเมียเดดพูลเป็นเมียอาติ่งค่ะ
อืม
แล้วตัวอย่างเดดพูลเนี่ยเขาจะมีความนิ่ง
อืม
ปนกันกับความเล่นยากไหมคะ
เออ อืมใช่ ยากเดดพูลนี่เขาเล่นสไตล์หนังจีนเลยแหกปากโวยวาย เขาเวลาจะกวนตีนเนี่ยเขาจะตะโกนแล้วเขาจะ ลีลาเขาเยอะอะมุกเขาเยอะอะ
อืมฮึ
แล้วทีนี้มุกฝรั่งกับคนไทยเนี่ยมัน ไม่ค่อยเข้าใจไงฝรั่งเขาอาจจะขำของเขาอะแต่พอมาแปลเป็นไทยมันไม่ใช่ไง
อืม อือฮึ
เราก็ต้องมานั่งเหนื่อยนั่งคิดกันกับผู้กำกับ ว่าเออมันอย่างนี้ได้ไหม
อืม
สถานการณ์เมืองไทยเป็นอย่างนี้เอาไปใส่ตรงนี้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ยคือใช้เวลาทำนาน
อืม
เนี่ยหนังตลกมันจะพากยากตรงเนี้ย
อ๋อ อ่า
คือถ้ามันตลกแล้วพากออกไปไม่ตลกก็โดนคนตำหนิ
อืม อ่าฮะ
พอเปลี่ยนบทให้มันตลกก็โดนคนตำหนิ
อ๋อแต่ถ้าเราพากตามฝรั่งไปบางทีคนไทยไม่เก็ต
ก็ไม่เก็ตก็โดนตำหนิ
ไม่ตลกเออ เออเราก็มีแต่อะไรนะเข้าตัวเหมือนกันเนาะ
อืมใช่
อืม
ทำดีก็เสมอตัวทำชั่วก็โดนด่า
โอ้ <laughs> แต่คนที่ชื่นชมอาติ่งก็มีเยอะนะคะ
ก็มีคนด่าเยอะก็มี
อ๋อเหรอจริงเหรอ
อืม อืม
อย่างหนังฝรั่งกับหนังจีนอะชอบภาคอะไรมากกว่ากันนะคะ
หนังฝรั่งถ้าสบายฝรั่งเขาพูดแบบผู้ดี หนังจีนเขา ออกสไตล์โวยวายตามหนังจีนไง เวลาจะสู้กันก็จ้าฝรั่งมันไม่มีอะชักปืนยิงตุ้ม <laughs> มันไส้ยิงตุ้ม
อุ้ยแต่ยุ่งยุ่งชอบมากเลยนะตอนที่ยุ่งนั่ง นั่งเข้ามาตอนที่ยุ่งยังแบบฝึกใหม่ๆอะแล้วเข้ามาเจออาเกียงภาคกับอาติ่งกับพี่โตะอะ
อืม อืม
แล้วบอกว่าใส่มุกพร้อมกันน่ะแล้วก็อเล็กอย่างเงี้ยค่ะยุ่งคือยุ่งรู้สึกยุ่ง
อ่าฮะ
Amazing มากเลยอะแบบเฮ้ยคือเขารุ่นใหญ่จริงๆอะคือเขาใส่กันไม่ยั้งแล้วเขาแบบ
อืม
มีความต่อเนื่องเดี๋ยวนี้บรรยากาศแบบนั้นหายากเหมือนกันนะอาติ่งการพากย์ทีมอะ
ใช่ใช่คือภาคทีมมันจะดีอยู่อย่างว่า ทุกคนต่างมีมุกของตัวเองไง
อะฮะเริ่ม
พอคนนั้นเล่นมาคนนี้รับพอรับปุ๊บอีกคนก็ไม่ยอมเอามึงรับกูได้กูก็ใส่ต่อไปอีก พอใส่ต่อไปก็ช่วยกันรับอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นน่ะมันสนุก คือ นักพากย์ชุดนั้นน่ะมันเป็นนักพากย์ที่พากย์โลงพากย์กลางแปลง
ตำนาน อืม
ไปคลุกคลีกับคนดูไง
อืม
สมัยพากย์โรงก็ รู้ว่าพอคนดูก็ขำเงี้ย
อืม
พอเขาขำเราก็ขยี้เลยคนเนี้ยตรงเนี้ยคนดูชอบ เมื่อก่อนภาคหนังต่างจังหวัดเนี่ย คนดูหนังโดยมากเนี่ยไปดูหนังเพื่อความบันเทิง
อืม
ก็ต้องมีมุกไว้ให้เขา
อ๋อ
เออต้องให้เขาสนุกคือที่สุดของนักพากย์คือคนดูเดินออกมาจากโรงแล้วก็ขำหัวเราะชอบใจ
อ่ามีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้ว
นักพากย์มีความสุขแล้ว อืม
เออ
คือเท่ากับงานเราประสบความสำเร็จแล้ว แต่ยุคนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
อ่า
ก็พอเล่นมุก พวกที่ไม่ชอบก็ว่า
หาว่าเกลื่อนหาว่าไม่เคารพหนังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
หาว่า ไม่เคารพบทไม่เคารพหนัง
อืม
คนที่จะดูเพื่อความบันเทิงก็เออหนังไม่สนุกเลยไม่มีมุก อะไรแบบเนี้ย
มันมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบกับทุกๆเรื่องแหละ
ใช่ใช่ อืมใช่
ยุ่งว่า คนที่ไม่ชอบพันธมิตรที่หาว่าเล่นเยอะแต่คนที่ชอบพันธมิตรก็มีไม่น้อยที่เล่นคือหมายความว่าเขาดูเพื่อความบันเทิง
อืม อืมจ้ะ
แล้วคือหนังก็จะขำยุ่งเคยได้ยินพี่โต๊ะบอกว่าก็คือเจ้าของหนังสั่งมาว่าให้ทำให้สนุกที
อืมมันก็แบบนั้นด้วยแหละ
เออ
บางทีหนังมันโหดไป ช่วยพากย์ให้ขำหน่อยลดความดุเดือดของหนังลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือหนังมันมีหลายประเภทมีเด็กดูบ้างมีผู้ใหญ่ดูบ้าง
อ่ะฮะ
เออ ก็เลย ก็ควรหนังมันโหดก็ความตลกเนี่ยจะช่วยลดความโหดมันลงมา
อืมนี่แหละค่ะก็คือที่มา
ก็เลย คนที่จริงจังกับการดูหนังเนี่ยก็จะไม่ชอบ
อ่า
แต่ก็มีซาวด์แทร็กให้เขาเลือกนี่เขาก็เลือกดูซาวด์แทร็กไป
ใช่ ใช่ถูกต้อง
แต่ทีนี้เรานะอย่างว่าล่ะ เขาไม่ชอบเขาก็ด่าประจาน
อย่างนี้ยุ่งถามอาติ่งนิดนึงว่าอย่างพี่โต๊ะเนี่ยเขาก็ต้องได้รับ feedback ทางลบอย่างนี้เหมือนกันถูกไหมคะ
ไม่รู้สิต้องถามเขาสิคะ
เอา <laughs> นึกว่าอาติ่งก็คุยกัน อ๋อ
ต้องถามเขาสิคะไม่รู้ค่ะ
เออ ก็คือเออพออยากแค่อยากรู้ว่าพอเราได้รับ feedback อย่างเงี้ยที่คนว่าพันธมิตรชอบเล่นเลอะเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงอะคะอาติ่ง
อืม ก็ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นงานน่ะมันจะมีสองด้านเสมอล่ะมีทั้งคนชอบไม่ชอบมีคนชมมีคนด่าอันนี้เรารู้อยู่แล้ว
อืม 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 อืมฮึ
แต่ก็มาดูน้ำหนักว่าอันไหนเขาชอบมากกว่ากันล่ะ
อ่ะ
เออก็เท่านั้นแหละ
ก็แค่นั้นเอง
อืมเราก็สบายใจ
อ่าฮะ
และนี่มันคืองานของเราเราก็ทำงานตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
คือถ้าคำชมก็ผลพลอยได้ ถ้าคำด่าได้ยินมาก็เอาไปปรับปรุง
อืม อืม
แต่เพื่อการตลาดเพื่ออะไรเราก็ต้องทำ
อืมอืมใช่เพราะบางทีเจ้า
ต้องทำไป
ลูกค้าเขาต้องการแบบนี้
ถูกต้อง
อ่าแค่นั้นเองนะคะ
คุณไม่ทำตามที่เขาไม่จ้างคุณคุณเอาอะไรกินนะ
อ่า
ใช่ไหม
เลยอยากให้ ที่ยุ่งสัมภาษณ์อันเนี้ยคืออยากให้คนดูเข้าใจ ด้วยแหละว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ย
อืม ก็มีเข้าใจเป็นบางส่วนนะพวกที่ไม่เข้าใจพวกอยู่ในที่มืดพวกนักเลงคีย์บอร์ดก็นะก็สนุกมือเขาอะ
<laughs> อ่าก็ปล่อยเขาไป
มันจะมีสักวันหนึ่งในวันที่เขาได้ทำงานแล้วโดนคนอื่นตำหนิเนี่ยเขาก็จะมารู้สึกไอ้ตรงนี้แหละ
อ่า
อืม
ก็ประมาณนั้น
เออก็ให้สถานการณ์วันเวลาชะตากรรมลงโทษเข้าไป
อืม <laughs> เอาอย่างนั้นเลยนะคะโอเคขอบคุณอาติ่งมากเลย
อืมครับ
สุดท้ายนี้อาติ่งอยากจะฝากบอกอะไรกับแฟนๆของอาติ่งบ้างไหมคะ
ก็ บอกอะไรดีอ่ะ
เด็กๆที่ชื่นชอบแล้วก็อยากเป็นอาติ่งมีอาติ่งเป็นไอดอลอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อืมก็ดูงานดูงานแล้วก็จำในสิ่งที่ดีไป
อืม
ตรงไหนดีจำไว้ก็เอาไปพัฒนาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไอ้ตรงไหนไม่ดีก็ลืมมันไปซะ
ค่ะ
นะผมก็ไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสไม่ใช่ผู้เก่งกาจอะไรที่จะทำอะไรทุกอย่างได้ถูกต้องไปหมดไม่ใช่
มีแฟนเพจยุ่งอ่ะเข้ามาในรูปที่ยุ่งถ่ายกับอาติ่งอ่ะ
อือฮึ
แล้วเขาก็บอกว่าอาติ่งเนี่ยคืออัจฉริยะมีคนเข้ามาเขียนอย่างนั้นจริงๆ
อืมขอบคุณ
บอกว่าเป็นอัจฉริยะทางการพากย์
ครับ ครับขอบคุณครับ
คือเขาชื่นชมมากบอกว่าสมบทบาทกับทุกตัวละคร
อืม
ที่ได้พากย์
คือจริงๆแล้วอะผมไม่ได้เก่งกาจหรอกเพียงแต่ว่างานเนี้ยผมทำมานานผมทำมาทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้
อ๋อ
ผมพากย์หนังตั้งแต่ปี22ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นมาจนถึงบัดเนี้ย
อืม อืม
ผมไม่ได้อัจฉริยะเพียงแต่ว่าผมทำเยอะแล้วผมเกิดความชำนาญ
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
ครับ
อ่ะก็ถ้าน้องๆอยากจะ มีความชำนาญก็ต้องฝึกบ่อยๆแล้วก็มีประสบการณ์
ใช่ อยากจะทำอยากจะชำนาญอยากจะเก่ง
อืม
ดูหนังเยอะๆซ้อมทำบ่อยๆ
อืม
แล้วก็ดูงานตัวเองเอาไปเทียบงานคนอื่น
อืม
เอ๊ะทำไมคนอื่นตรงนี้เขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ก็ฝึกฝนไป
อืม
นะ
เท่านั้นเองนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะติง
ครับครับผม
ถ้าใครชอบนะคะคลิปต่อไป
อืม
<laughs> โฆษณาตัวเองอีกแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณอาติ่งสุภาพมากเลยค่ะ
เออ ทำงานเนี่ยคนคนเดียวเนี่ยทำงานหลายอย่าง
นิ
นะกำกับงานพากย์หนังยังมาทำ
นิรมนน่ะเหรอ
YouTube อีก
เออก็คนชอบเยอะอ่ะ
เออ อืม
ขอบคุณนะคะ
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้าสวัสดีจ้ะ